เราจะเห็นได้ว่าหัวหมูของร้านพี่ขายดีมากๆนะฮะ เมื่อกี้หนา
เวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สยังไม่มีเลยเนาะ
มากเลยนะ อันนี้บางไปเยอะแล้วนะ
ไม่มีเวลาเปลี่ยนด้วยแพมเพิร์ส
จะมีทั้ง แปดสิบบาทและ เก้าสิบบาท ฝั่งนี้จะเป็น เก้าสิบบาทนะครับทุกคน แล้วก็ฝั่งโน้น แปดสิบบาท ก็จะมีฝั่งโน้นลิ้นก็จะเป็นข้อหัวหมูก็จะ แปดสิบ สวัสดีครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดสังกะสีนะฮะ อำเภอตำบลเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ตลาดนี้ คนเยอะมากนะฮะสำหรับวันอาทิตย์ที่มันมีทั้งการขายของมือสองและขายขายอาหารที่เยอะมากนะฮะ วันนี้ผมพามาดูร้าน ขาย หมูพะโล้นะฮะ ร้านนี้ขายดีมากๆครับ เพื่อนๆเนี่ยเห็นคนรุมนะ คนยืนรอนะฮะ เพราะว่าเขาขายถูก นะครับ
อันนี้เก้าสิบบาทเจ๊ฝั่งนู้นนะแปดสิบ
เนี่ยขายหมดไปแล้วเยอะมากเลยครับเนี่ย
ครับเนี่ย
โอ้โห
แปดสิบเนี่ย ครับ ของหนูหั่นรวมหั่นแยก
เอาเอาอะไรบ้างนะ เปลี่ยนอะไรนะ เอาหูกับแก้ม โอเค อันนี้ อันนี้เนาะ
ครับผมโยมหั่นให้
จ้ะวางก่อนนะคะลูกค้า จ้ะไม่หั่นเนาะวางหนูวางก่อนนะหนูใส่ถุงให้เด้อแป๊บนึง ได้แล้วค่ะลูกค้าไม่หั่นนะคะ อันนี้นะคะ เฮียเฮียได้แล้วเนาะจ้ะ อันนี้นะคะ
หนูถ้ากินไม่หมดหนูใส่ตู้ไว้มันจะอยู่ได้หกปีนะ
เนี่ย เอาผ่านปีนี้ไปก่อนเนาะ
เปิดตู้เย็นปุ๊บโดนอากาศถึงวันที่หกเดือนปีหกเนี่ยมันจะเน่าทันทีเลย
เอาอะไรจ๊ะ อันนี้เก้าสิบค่ะ อันนี้แปดสิบเก้าสิบเนาะ
อันไหนต่อ
หั่นไหมคะเฮีย สักครู่นะคะ
ถ้าเจ๊เอาไปสองชิ้นผมแถมเจ๊ให้สองถุงอ่ะ
อันนี้เก้าสิบนะคะ แปดสิบจะอยู่ หนูยังไม่ทันได้จัดไง เพราะว่ามันเพิ่งจะเคลียร์ไปเอง สิบห้าบาทจ้ะลูกค้า ลูกค้าตัวไหน ไม่มีค่ะ มันแรงพี่จ๋า
เราจะเห็นได้ว่าหัวหมูของร้านพี่ขายดีมากๆนะฮะ มาขายเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากจะมาชิมนะครับ ลองมาที่ตลาดสังกะสีนะฮะตำบลเทพารักษ์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ หมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย เนี่ยดูจากตะกร้าเนี่ย
โดนเต้นพอดีเลย
ไม่หั่นผมถนัดมากเลยนะ
หมดไปเยอะมากเลยนี่
เอาไปทิ้งแล้วนะตะกร้านะครับ
<laughs> เอาไปทิ้งตะกร้านึงเหรอ
ออกไปแล้วตะกร้าเลย
แปดสิบกำลังกินเนาะ
ด้วย ดีกับคนทำด้วย
จ้าฝั่งนี้แปดสิบจ้ะ สิบบาทเนี่ย เอาอีกอันหนึ่งไหมอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อะไรดีจ้าผักแว่นจ้าหรือจะหมูไม้จ้ะ จ้าอันนี้แปดสิบอันนี้เก้าสิบ ใหญ่กว่าจ้า
จะมีทั้งแปดสิบบาทและเก้าสิบบาทฝั่งนี้จะเป็นเก้าสิบบาทนะครับทุกคนแล้วก็ฝั่งนู้นแปดสิบบาทก็จะมีฝั่งนู้นลิ้นก็จะเป็นพวกหูหมูก็จะแปดสิบบาทนะครับนะนะครับ
ใช่เหรอเฮีย
วันนี้ผมไม่มีสองคน
อ๋อ
ผมยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลยเนี่ย ไม่เที่ยวไม่อะไรเลย
<laughs>
แพมเพิร์สเลยเหรอ
ไม่มีเวลาเปลี่ยนด้วยแพมเพิร์สอะ
ใช่ครับ
เวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สยังไม่มีเลยเนาะ ดีแล้วล่ะค่ะ
ดีแล้วดีแล้วคืออะไร
ดีแล้วที่ดีแล้วที่ไม่มีเวลาเปลี่ยน เท่ากับว่าเราขายดีไงคะ
งานยุ่งเหรอเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
แสดงว่าลูกค้าเยอะ
แกต้องมาถ่ายตอนที่ผมมาลงใหม่ๆ ตอนที่เล่บอกลูกค้าไปก่อนไปก่อนไปก่อน เนี่ย
อาทิตย์ที่แล้วยิ่งคนลุม
เดี๋ยวเอาอันไหนดีเอาอันเก้าสิบเลยมั้ยคนเยอะ
ได้ค่ะ เอาลิ้นอันนึง
สินค้าที่นี่ก็จะมีหูหมูนะครับลิ้น แล้วก็หน้ากากนะครับแบ่งเป็นสองข้างตรงนี้แปดสิบบาทแล้วก็ตรงนี้เก้าสิบบาทนะครับ
มันไม่ได้มีทุกวันนะพี่ไซส์อะ
อืมก็คือคลาสไซส์
ไม่ไม่ครับแปดสิบอย่างเดียวเลยวัน
มันแล้วแต่วันค่ะ
อ๋อ
เนี้ย
ปกติอ่ะมันมันเราคัดไซส์ได้อ่ะ
อ๋อ
แต่รอบเนี้ยมันคัดไม่ได้เพราะว่ามันปลายปีแล้วพี่มันไม่มีของ
เจ็ดร้อยเจ็ด ด้วยไม่ใช่ร้อยเจ็ดสิบ
เมื่อกี้หนามากเลยนะ อันนี้บางไปเยอะแล้วนะ
เนี่ยอันนี้เก้าสิบนะแปดสิบหรือเก้าสิบ
แต่คนเนี้ย ปีใหม่อ่ะคือของมันขาด
เก้าสิบ
เราเราเลือก
อ๋อ
โอเค
ทำ
อ๋อ
เก้าสิบทั้งคู่เนาะ
ไม่ได้
ถ้ารวม
แสดงว่าถ้าช่วงก่อนหน้านี้แปดสิบ
แปดสิบตลอดครับ
อ๋อฮะโหถูกมากเลย
ได้ รวมกันจะไปสอง
แต่ว่าช่วงนี้ของขาดมันก็เลยความต้องการเยอะต้องขาย
นกลิ้นอีกชิ้นหนึ่งนก
ขึ้นตามไปตามอุปสงค์นะครับ
อันนี้ สิบบาทจากของหนูนี่แหละ
ทีนี้ไม่ได้ลิ้นไปอาทิตย์หน้าต้องแถมให้หนูอีกลิ้นนึงนะ
อันแยกเหรอ
งานรวมไหมนะ อ่าครึ่งถุงละครึ่ง
นี่หูหมู นะอันนี้
ลิ้นลิ้นในขาย
แยกไม่เอาถูกก็ได้
หัวหมู
แปดสิบบาทเนี่ย
แปดสิบเนี่ย
แปดสิบ
ไม่ต้องไปเที่ยวเหนือนะปีนี้ครับ ถ้าอยากไปไปหาที่แถวบ้านผมเลยชลบุรีเลยเขาเปิดโรงน้ำแข็งใหม่
เอาเอาเกมเนี้ย
เอานิ่มไหมคะหรือกำลังกิน
เอา
กำลังกิน
ลำกินไม่แพงนะสี่ร้อยเอง
เนี่ยเอาไปเป็นกับข้าวหรือกับแกล้ม
เออนั่นแหละ ประโยคหลังก็ดีที่สุด
ถ้าไม่เมาเอามาคืนผมได้เลยนะ
เอากินนี่เรามาเอาไม่ต้องซื้อเหล้าดิ
ไม่กินเหล้าครับกินเหล้า
อ๋อตายแล้วนึกกินหมูหัวหมูเมาแล้วไม่ต้องกินเหล้าแล้ว
อืมมันจะผิดกฎหมายนะเฮีย
อืม
มันไม่ดีครับ
ป้ายโลโก้หมู
ไม่อยากทำเลยกลัวลูกค้าหาเจอ
นั่นไง
<laughs> ยังไม่รู้จักชื่อร้านเลยครับ
เออไม่มีชื่อแล้ว
ร้านหัวหมูพะโล้ธรรมดาเลยครับ
หัวหมูพะโล้ธรรมดาตลาดสังกะสีนะ
ไม่ไม่ได้ตั้งมาเลย
ครับหัวหมูพะโล้แปด
หัวหมูพะโล้
อันนี้เก้าสิบเลย
สิบบาทถังกระสีเลย
หัวหมูพะโล้แปดสิบบาทตลาดสังกะสีนะฮะ
ครับ
ชื่อร้านเลยนะครับ
เอาเก้าสิบไปเลยนะคะ
อันไหนเนี่ย
ลิ้นใช่
ลิ้นขายยังไง
แปดสิบนะครับสองชิ้นอะไรเงี้ย
ไม่คนละเจ้า
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
จ้าเอานี่ไหมจ๊ะ
ของเฮียสองชิ้นหั่นรวมหั่นแยก เนี่ยต้องมาดู moment นั้นให้ได้นะครับ
เออ <laughs> น่าจะมันดีมากเลยครับ
moment ที่แบบไปก่อนไปก่อนไปก่อนยังไม่ขายไม่เงี้ย
ลูกค้าอะไรจ๊ะ สั่งเลยนะจ๊ะจะได้หั่นเด้อ ตรงนี้เก้าสิบตรงนี้แปดสิบ มันไม่มีอะไรแปลกแค่ใหญ่กว่า จ้า อ่าแปดสิบชิ้นหนึ่งเนาะ หั่นเลยไหม หั่นไหม
ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าคนมารุมซื้อมากเลยตั้งแต่ผมมาถ่ายเนี่ยยังไม่ขาดช่วงเลยนะฮะคนมาซื้อเยอะมากร้านนี้นะฮะ เนี่ยหมดไปเยอะแล้วนะครับเนี่ยนะหมดไปตะกร้าหนึ่งแล้วหัวหมูนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ตลาดสังกะสีตำบลเทพารักษ์นะฮะก็ ลองแวะมาอุดหนุน หัวหมูพะโล้แปดสิบบาทนะครับที่ตลาดสังกะสีได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมในช่องนี้นะครับทั้งกดไลค์และกดแชร์และกดคอมเมนต์นะฮะ ขอขอบคุณมากๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าในคลิปใหม่ ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับแล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับ